มื้อที่สามของการเอานกน้อยมาดูแลเนาะ อยากให้พี่น้อง ติดตามปฏิบัติการช่วยลูกนกของสาวตุ้มกับครอบครัวเนาะ สาวตุ้มกับลูกๆ เอานกมาจากนำทางสาวตุ้มไปเที่ยวมาก็มาเห็นนกมันตกอยู่เนาะ สาวตุ้มก็เลยซอยกันจับกับลูกชายพากันเอามาบ้าน เอามาประคบประหงม ป้อนข้าวป้อนน้ำเนาะพี่น้อง ดูแลกล่อมนอน ฝึกให้เธอบิน เว้านำเธอ ยามกลางเว็นพวกสาวตุ้มออกไปทางนอกกะขังเธอไว้ห้อง ก็ห่วงเด้ฟ้าวกลับมาฟ้าวคืนมาเนาะ เอาเธอนอน เอาเธอกินข้าว เธอก็มาฝึกบินอยู่หน้าต่าง นับปีกนับหางแล้วมันสิป่ง เพราะว่าสาวตุ้มเหลือเวลาอีกบ่โดนก็สิกลับสวิตเซอร์แลนด์เนาะ เหลืออีกสองมื้อถ้าเธอบินบ่ทันแข็งนี่สาวตุ้มก็สิมีห่วง อยากให้พี่น้องมาติดตามปฏิบัติการช่วยลูกนกนำสาวตุ้มว่าสิเป็นจั่งใด แต่ว่าเธอก็แข็งแรงขึ้นได้มื้อนี้พี่น้อง บินพึบๆๆๆๆคือพี่น้องเห็นนั่นล่ะ นำมาเบิ่งเลย ให้ฝึกบินอยู่ประมาณยี่สิบนาทีเนาะพี่น้อง สาวตุ้มก็สิพาเธอไปนอน แต่ว่าก็ป้อนข้าวดูคือกันเนาะ นี่มื้อนี้เธอแข็งแรงขึ้นเนาะ เธอบินปีนหน้าต่างก๊อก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 โอ้ย สาวตุ้มภูมิใจเจ้าของอยู่ อธิษฐานให้คลิปนี้ให้ให้ให้เคสนี้ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ ให้เธอบินได้ เธอสิได้ออกไปใช้ชีวิตของเธอ
จ้าสาวตุ่มส้มด้วยนี่มา มาสิมา จ้ามาลงมา ถอยหลังจะตั้งลำงั้นก็มา มาดิ อืมถอยหลังจะตั้งลำจะบินเหรอลูก มาสิมา มาสิลงมา <laughs> อยากออกกินก่อนกินก่อนแล้วค่อยไป เฮ้ย จะไปไหน กินก่อนหม่ำก่อนแล้วอ่ะถอยหลังดึดๆเออหม่ำหม่ำก่อนหม่ำก่อนแล้วเดี๋ยวมาม่าให้ไปหม่ำก่อนแล้วเดี๋ยวมาม่าให้ไปถอยหลังไปไหน มันจะตกเตียง
กินก่อนดิลูก นั่นน่ะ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 เก่งแล้วเนี่ย นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ เอาสิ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 เอาจึ๊บล่ะ เอาเอาฝึกแล้วฝึก อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้คอยพี่มา เอานั่นน่ะนั่นน่ะตั้งท่าตั้งท่า มาขึ้น นั่นนั่นถอยหลังนั่นน่ะ นั่นน่ะ เอาสิเอาสิเอา เอาไปทางไหนเอามาขึ้นแขนแม่เนี่ย ขึ้นมือมาม่าเนี่ยอินนั่นแน่เก่งแล้วเห็นไหมคะ เก่งแล้วเห็นไหมคะกระโดดขึ้น กระโดดขึ้นแขนมาม่าเลยเอาลงไปใหม่ฝึกใหม่ลูกฝึกใหม่ ฝึกใหม่คนเก่ง คนเก่งของแม่ กระโดดถอยหลังถอยหลังกระโดดชึบเลยเอาละกินอีก กินอีกมันจะได้แข็งแรง แข็งแรงก็จะบินได้ต่อ กินอีกจะได้แข็งแรงหนูจะได้บินเก่งเดี๋ยวแม่พาไปปล่อย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหงายหลังหงายหลัง หงายหลังหงายหลัง เบิ้งพี่น้อง มันใส่สาวตุ่มใจละลายแบบไหนเนี่ยนั่นน่ะนั่นน่ะ อ่ะกินมามานั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะนั่นนั่นนั่น เดี๋ยวจะเจ็บนะ มันจะเจ็บนะ จ้ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ มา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 ขึ้นแขนแม่นี่มา จะไปไหน เอาหน่อยเอาเอาเอา เอาใหม่ตั้งลำใหม่ ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่นั่นแน่ นั่นแน่ นั่นแน่ <laughs> ดีใจแล้วนกบินได้ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะไปไปไปอึ๊บปุ๊บอุ้ยดีนะแม่รับทัน ปุ๊บปุ๊บ หัวทิ่มหัวต่ำ แต่แต่แต่ เอาใหม่เอาใหม่มาลงมา มาลงมามาใหม่มาใหม่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นแน่ อันนั้นแน่ อันนั้นแน่เก่งแล้วนั่นนั่นนั่น เก่งแล้วเอาเอาเอา เอาขึ้นขึ้นได้ไหม เกือบได้เกือบได้ จุ๊บโอ้ยหล่นเลย เอามา มาใหม่ มาใหม่ แล้วขี่สลังมือสาวตุ้มเลยพี่น้อง เอามาใหม่ มาใหม่นั่น อ้าว เอาใหม่ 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 เอาใหม่อึ๊บอึ๊บโอ๊ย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  เอาไปไปไปกระโดด กระโดดกระโดด เห็นบนหน้าต่างปะนะปะนะเห็นไหม เห็นไหมคะลูก เห็นไหมแสงแดดข้างนอกเห็นไหมคะ อืมหนูเห็นไหมลูก เห็นไหมลูก เห็นข้างนอกไหมลูก หนูอยากออกไปบินข้างนอกไหมล่ะ อยากออกไปต้องกินก่อน กินข้าวให้เก่งก่อน เดี๋ยวมาม่าพาไปบิน หนู หนูลูก เอากิน กินกล้วยเนี่ย กินลูกกิน เห็นไหม เห็นนั่นน่ะเช็ดปากเอ้ยเอ้ย เอ้ย เช็ดปากพี่น้อง <laughs> เช็ดปาก เอาลูกเอา จะไป โอ๊ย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 หล่น นั่นน่ะ นั่นน่ะ เอาสิ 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 เห็นแล้ว เห็นข้างนอกแล้ว เอาสิ ไม่กินได้ไงเนี่ย เอากินกันดิ กินก่อนแล้วเดี๋ยวมาม่าให้ไป เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว อยากไป จ้องข้างนอกแล้ว <laughs> จ้องข้างนอก อยากไปข้างนอก